สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MiwDopper Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาจัดอันดับสัตว์ที่น่าขยะแขยงที่สาวๆเห็นแล้วต้องกรี๊ดนะครับ จะมีสัตว์ชนิดใดกันบ้าง ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ อันดับที่1นะครับยกให้กับปีเตอร์เลยนะครับ หรือแมลงสาบบ้านนะครับ ที่ใครหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่ทำให้นะครับสาวๆเห็นแล้วต้องตกใจมากที่สุดนะครับ เนื่องจากมันเป็นสัตว์ที่มีความคล่องแคล่วในตัวสูงมากนะครับ แถมมันยังบินเข้าหาเราได้ด้วยนะครับ สาวๆหลายๆคนนะครับ ที่เจอมันปุ๊บนะครับ ดิ้นกันกรี๊ดเลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นมานักต่อนักแล้วนะครับ อันดับที่2นะครับ แมงมุมนะครับ เจ้าแมงมุมที่มี8ขานี่เองนะครับ ที่หน้าตาบองบองแบวแบวนะครับ แต่นะครับทำให้สาวๆหลายคนนะครับ ถึงกับฝันร้ายกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเจอกับมันนะครับ สังเกตได้ครับตอนสมัยเด็กๆนะครับ เมื่อเราเจอแมงมุมนะครับ บางคนตกใจวิ่งเลยนะครับ บางคนเห็นแล้วแบบชอบนะ ก็เลยเอามาเล่นนะครับ แต่ถ้าพูดถึงสาวๆนะครับ หรือเด็กๆผู้หญิงทั่วไปนะครับ เมื่อเจอแมงมุมหรือสัตว์ประเภทที่หน้าตาขยะแขยงนี้นะครับ ทุกคนเป็นจะต้องกรี๊ดและตกใจแล้ววิ่งหนีทันทีครับ อันดับที่3นะครับ ยกให้กับหนูเลยนะครับ หนูนะครับ มีความน่ากลัวเล็กน้อยนะฮะแต่ผมดูยังไงก็ไม่น่ากลัวเลยนะครับ เมื่อเวลาเราเจอหนูในบ้านนะครับ หรือหนูตามท่อนะครับ หนูนะครับมีรูปร่างหน้าตานะครับ ที่มีความรู้สึกบอมแบลนะฮะแต่ซ่อนด้วยความสกปรกนะครับ แถมมันยังวิ่งเร็วอีกต่างหาก ด้วยความที่มันวิ่งเร็วขนาดนี้ ก็เลยทำให้หลายๆคนนะครับ ตกใจนะครับ เมื่อมันวิ่งสวนทางกับที่เราเดินไปนั่นเองครับ โดยเฉพาะสาวๆนะครับ ที่เห็นยังไงก็ต้องกรี๊ดแน่นอนครับ อันดับที่4นะครับ จิ้งจกนะครับ รวมไปถึงตุ๊กแกด้วยก็ได้นะครับ จิ้งจกนะครับ เป็นสัตว์ที่หลายๆคนนะครับ ที่เจอนะครับ ถึงกับจิตหลุดกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะหน้าตาที่น่ารักสะเดือดสยองนี้นั่นเองครับ และการเคลื่อนที่นะครับ ที่ตรงไปตรงมา และการที่มีฝ่าเท้านะครับ ที่เหนียวหนุบหนับนั่นเองครับ เมื่อมันกระโดดเกาะเสื้อชาวบ้านนะครับ เกาะเสื้อผ้าของเราหรือผู้หญิงนะครับ เชื่อไหมครับ อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลย ผู้ชายบางคนถึงกับ ตัวสั่นขาสั่นกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเจอกับเจ้าจิ้งจกหรือตุ๊กแกนี้เข้าไปนะครับ สำหรับอันดับที่5นะครับ จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือหนอนนั่นเองครับ ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนนะครับ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นสาวๆนะครับ หนุ่มๆบางคนก็ได้นะครับ เมื่อเจอกับหนอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนบุ้งหนอนผีเสื้อนะครับ หนอนกลางคืนนะฮะ เมื่อเราเจอเข้าไปนะครับ เป็นต้องขนลุกซู่กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะเหตุใดนะครับเราถึงกลัวหรือว่า มองหนอนพวกนี้นะครับเป็นสัตว์ที่น่าขยะแขยงนะครับโดยส่วนตัวนะครับของผมมองว่าหนอนนะครับเป็นสัตว์ที่ธรรมชาติสร้างมาขึ้นดูเพื่อให้เกิดความสวยงามที่สุดในตัวของมันนะครับแต่เราไม่ชินตากับ สภาพหรือร่างกายของมันนั่นเองนะครับเนื่องจากที่หนอนนะครับมีขาหลายขามากครับเวลาเดินกระยุบกระยุบกระยุบนะครับรวมไปถึงหน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัวด้วยนะครับเมื่อมาอยู่ในท่ามกลางของมวลมนุษย์นะครับผมเชื่อนะครับว่าสาวๆนะครับเป็นจะต้องกรี๊ดนะครับเมื่อเจอหนอนตกลงมาใส่เสื้ออะไรเงี้ยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 อันดับสัตว์ที่ขยะแขยงที่สาวๆเห็นแล้วต้องกรี๊ดนะครับหากใครที่ชอบแกล้งเพื่อนนะครับในสมัยเวลาเรียนนะครับหรือเวลาว่างๆชอบหยอกสาวๆนะครับลองเอาสัตว์ 5 ชนิดนี้ลองไปแกล้งดูนะครับรับรองนะครับจะได้ความรักตอบกลับมาแน่นอนเลยครับ